สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย เสมอกับทีมชาติเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย เสมอกับทีมชาติเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามในช่วงครึ่งแรกกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ไม่ว่าใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พวกเขาจะเอาชนะอินโดนีเซียได้ ห้าศูนย์ อินโดนีเซียจะไม่ได้แชมป์ตลอดกาลมุมมองท่านต่อมาครับ ผู้รักษาประตูทีมไทยร้องไห้ เพราะว่าเขาไม่สามารถวิ่งออกมานอกกรอบเขตโทษได้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า เวียดนามเหนือกว่าไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันเชื่อว่าเวียดนามจะชนะ ฉันรักเวียดนามจากฟู่เอียน ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า รถบัสไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมากล่าวคล้ายๆกันว่า ไทยแลนด์เท่ากับไทยบัสความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เกมสุดท้ายของโพกิ้ง เขาถูกไล่ออกจากทีมอันดับ สิบสี่ ของวีลีก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ตอนนี้ทีมไทยฉี่รดกางเกงแล้ว <laughs> คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามเล่นดีมาก ดีกว่าทีมไทย แค่ไม่มีโชคเท่านั้น ภูมิใจมากเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า แฟนบอลไทยใจสั่นไหม พวกคุณถอนหายใจโล่งอกบ้างไหม <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง พวกเรายังคงเคารพทีมของพวกเรา ขอบคุณนะทุกคน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แฟนบอลอินโดนีเซียเริ่มกลัวเวียดนามแล้วตอนนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นี่มันไม่ได้แตกต่างจากนัดชิงชนะเลิศของเวียดนามเลย ไทยแลนด์คือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ทีมเวียดนามเล่นดีมากหวังว่าพวกเขาจะทำประตูได้ในไม่ช้านี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ นี่คือทีมไทย แต่ฉันนึกว่าทีมลาว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยเล่นไม่แฟร์เพลย์เลย มุมมองท่านต่อมาครับ ถือเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยม ทำให้เพื่อนชาวไทยรู้สึกกลัวได้ ทั้งๆที่พวกเขายังคงนำอยู่ สองศูนย์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ขอออกซิเจนให้กับกองเชียร์ไทยหน่อย พวกเขาเริ่มจะหายใจไม่ออกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี พวกเราภูมิใจในตัวพวกคุณมาก นักรบดาวทอง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ดูทีมไทยเล่นแล้ว นึกว่ากัมพูชาพบกับเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามเล่นดีมาก ทีมไทยต้องตั้งรับอย่างหนัก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า นี่มันคือฟุตบอลที่สวยงาม ฉันชอบแบบนี้ มีความเป็นมืออาชีพ แฟร์เพลย์ เลือดนักสู้จากทีมเวียดนาม หวังว่าในช่วงครึ่งหลัง พวกเราจะยิงประตูได้นะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามหลังจบเกม ทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมโค้ชปาร์คถึงยังคงใช้งานเตียนลินกับฮวงดวยอยู่ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอบคุณผู้เล่นของพวกเรา สปิริตของพวกคุณทำให้พวกเรามีความสุข พวกเราอาจจะพ่ายแพ้ แต่พวกเรายังคงรักโค้ชปาร์คและนักเตะทุกคนอย่างมาก พวกคุณทุกคนเหนื่อยมามากแล้ว จากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สาม ไม่มีทีมไหนที่จะชนะตลอดไปหรอก พวกเรายังคงอยู่ในอันดับท็อปร้อยของโลก ภูมิใจมาก จงพักผ่อน และพยายามให้มากขึ้นนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ถึงแม้ว่าจะแพ้ แต่ผู้เล่นเวียดนามเล่นได้ดีมากเลยในวันนี้ ฉันภูมิใจในทีมชาติมาก ผู้เล่นควรจะพักผ่อน แล้วหันมาโฟกัสในแมตช์ที่จะพบกับทีมชาติจีนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สาม ฉันหวังว่าแฟนๆชาวอาเซียนจะสนับสนุนพวกเราในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยนะ จบรายการ เอ เอฟ เอฟ แล้ว พวกเราชาวอาเซียนยังคงเป็นพี่น้องกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นชัยชนะที่สกปรกจากประเทศไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เวียดนามยังคงเป็นเจ้าแห่งอาเซียน พวกเราภาคภูมิใจ คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามต้องการออกจากรายการ เอ เอฟ เอฟ เพื่อไปโฟกัสฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเรากลับมาสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้ว ซึ่งทีมไทยและอินโดนีเซียไม่เคยทำได้ <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเขาไม่ชนะพวกเรามาสี่ปีแล้ว ดังนั้นฉันจึงเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาดี นัดเจอกันในรายการต่อไปนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หวังว่าอินโดนีเซียจะได้เป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นี่มันคือชัยชนะของทีมไทยหรือว่าอินโดนีเซียกันแน่ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยจะพ่ายแพ้ให้กับอินโดนีเซียในนัดชิงชนะเลิศ เพราะว่าอินโดนีเซียมีโค้ชที่เคยเอาชนะเยอรมนีมาแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอบคุณนักรบดาวทองที่เล่นกันอย่างเต็มที่ แค่ขาดโชคไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ไม่เป็นไรนะ เวียดนามยังคงภูมิใจในตัวพวกเขาเสมอ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ พวกคุณทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หวังว่าพวกคุณจะได้ผลการแข่งขันที่ดีในสองนัดสุดท้ายนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวคล้ายๆกันว่า ทีมของพวกเราเล่นได้ดีมากเลยในวันนี้ ผู้เล่นพยายามจนกระทั่งนาทีสุดท้าย ขาดโชคเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ หวังว่าคุณจะได้ผลการแข่งขันที่ดีนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ พวกคุณชนะ กรรมการก็ทำหน้าที่ได้ดีในวันนี้ พวกคุณคู่ควรกับชัยชนะแล้ว พวกเราพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ เวียดนามจะแก้ไขข้อผิดพลาด และพัฒนาขึ้นกว่านี้ในอนาคต แต่อย่างไรก็ตาม ธีราทรบุญมาทัน ฉันขอสาปแช่งเขา เขาเป็นผู้เล่นที่นิสัยแย่มาก เขาจะได้พบกับการแก้แค้นเร็วๆนี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ปีนี้พวกคุณมีทีมที่ดี แล้วพบกันใหม่ในปีหน้านะ เมื่อเวียดนามมีทีมที่ดีที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันเป็นชาวเวียดนาม ทีมไทยยอดเยี่ยมมาก ฉันขอให้พวกคุณได้เป็นแชมป์นะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยชนะในแมตช์แรก แต่ไม่ชนะในแมตช์นี้ เวียดนามเล่นดีมากเลยในวันนี้ ไม่มีอะไรต้องเสียใจ ทีมไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ขอให้โชคดีนะไทยแลนด์ จากเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ ในฐานะชาวเวียดนาม ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยที่เคยหยิ่งผยองในอดีต ถึงแม้ว่าพวกเราจะพ่ายแพ้ในวันนี้ แต่พวกเราก็ยังคงภูมิใจในตัวผู้เล่นของพวกเรา สำหรับทีมไทย พวกคุณเล่นได้ดีมาก ขอให้โชคดีในรอบชิงชนะเลิศนะ ผมหวังว่าพี่น้องชาวอาเซียนทุกคนจะเชียร์เวียดนามในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สามนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ ขอให้พวกคุณโชคดีในรายการ เอ เอฟ เอฟ ครับ ทีมเวียดนามจำเป็นต้องพักฟื้น และเตรียมความพร้อมสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สาม พวกเรามาร่วมมือกันเพื่อออกจากหมู่บ้านแห่งนี้กันเถอะ มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ พวกเราเจอกันเร็วกว่าแผนการที่วางเอาไว้ ฉันจะเชียร์พวกคุณในนัดชิงชนะเลิศนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะ พวกเราจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในปีหน้า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หลายปีมาแล้ว ทีมเวียดนามเป็นทีมที่อ่อน แต่ตอนนี้ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และกีฬา พวกเราพัฒนาขึ้นแล้ว พวกเราแพ้เพื่อที่จะเรียนรู้บทเรียน สู้ๆนะเวียดนาม ฉันรักประเทศของฉัน ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ทีมไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยเงิน ช่างน่าอับอาย คอมเมนต์ท่านมาครับ ที่พวกคุณหัวเราะเยาะ เพราะว่าพวกคุณไม่สามารถเอื้อมมาถึงระดับของเวียดนามได้ และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ที่กลายมาเป็นราชาแห่งอาเซียนคนใหม่ วันนี้พวกเราเห็นด้วยกับคำตัดสินของกรรมการ เขาตัดสินได้ดีมาก เพียงแต่ว่ามีนักเตะไทยคนหนึ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่มีความสุข นั่นก็คือเบอร์สามธีราทรบุญมาทัน เขาไม่มีคุณธรรมเพียงพอที่จะเป็นนักเตะอาชีพ เขาชื่นชอบการใช้ศอก นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศเลกที่ สอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ